นั่งเลย
กล้องไม่ได้ถ้าจะทำเสียง
อืม
ผมต้องรู้
ไม่ต้อง
โอ้โหไอเด็กพวกนั้นไหม เจ๊นั่นได้ยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะไม่เป็นไรหรอก
เจ้าไลฟ์สดเจ้าไลฟ์สดไหม
อุ้ย
ไม่เป็นไรหรอกที่นั่งคุยไปด้วย
ประเด็นก็ไม่มีสักอย่าง
ไอ้กันเราไม่รู้
ฮะ
เด็กคนนั้น
อืม
เราต้องมีประเด็นขึ้นมาถ้าจะนั่งคุยไปที่ไม่มีนี่
อันนี้มัน
เรา
มือแทะ
เหรอ
แค่เอาอันนั้นเฉย
อันนี้คืออะไร
ตูด
อืม
แย่งบอลมาได้มานี่มานี่มานี่
อืม ต้องกินก่อนเนี่ย
เออตามตามตาม
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
ตามลงตรงนี้ ตีไง เอาเอาเลือกไปเลย
มือเจ้าบ้าง
มาทานด้วยกันนะคะ
ดูไหนครับคุณเลย
อร่อย
อร่อยทำเมนูอะไรอะ
อืม
อะไรอะอร่อย ยังไม่บอกเลย มันพี่อะไรว่าไป
น้ำพริกกะปิเอ้าไม่
เนาะ ไม่เยอะหรอก
ปลากระป๋องมะเขือพวงค่ะ
ผักหอมอบชีส
น้ำพริกที่ทำในคลิปนั่นแหละค่ะ ไม่รู้ปล่อยหรือยังค่ะ ลูกค้าเพิ่งหมด วันนี้วันหวยออก แซ่บค่ะ
เผ็ดเกิน
พริกบ้านเนาะ เขาไม่ได้ใส่
ถ้าตำส้มตำมันจะอร่อย
มันจะหอม
ชอบอ่ะ เนาะ ไม่ใช่ เอ้ย
อันนี้กะเพราลวกค่ะ
ไอ้ที่เลี้ยงเหรอ
น้ำพริกค่ะ
จะเสียบ
ทอนด้วยค่ะ
มาทานด้วยกันค่ะ
มองไส้เลย
เสียทอนด้วยค่ะ
ไปทำสักครู่นะครับ ปิดไว้ก่อนนะเคอร์ฟิว
จ้ะ บวบดึก
ครับผมผมว่าครับพี่ครับผม
อืม
<laughs> ยื่นกันได้หัว
ครับ
จาก
ลุกลุกลุก เขาไป
คนเราไม่จำเป็นต้อง กับข้าวรสหรูเนาะ
ไม่อ่านคอมเมนต์เลย
ทำไมเราไม่มีคะ ดึกลูกค้าก็ยังจะเข้า ผู้ใหญ่บ้านเขาสั่งให้ปิด3 ทุ่ม ก็ถือโอกาสได้ปิดกรงค่ะ อยู่ในกรง นกในกรงทอง
อ่านมือใส่แน่ เปิดมือ
อืม
ไม่ได้เปิดอะไรมันต้องแบบ มีชั้น แบนอันนี้ใส่ปั๊บ ตับบก
อืมไม่ใช่
แล้วก็ เหมือนเบอร์เกอร์เลย
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ก้อนเล็ก
อร่อยนะ
มันเปิดอย่างงี้ไม่ได้มันเปิดอย่างงี้
อร่อยจริงเหรอ
เชื่อไหมเอากินพวกเนี้ย
อร่อยจริงเหรอ
อืม ปลาพริก20 บาทจะหมด
ยังน้อยนะ
เปิดมือเขาอยู่ ล้างมือ
อืม
เปิดครับเปิด
กินกับกะเพราอร่อย อืมอืม
บานาน่าบานาน่าบานาน่า
สำหรับคนไม่ทานมือขอโทษด้วยนะคะ แต่กินข้าวน้ำพริกกับผักสดต้องกินกับมือ ถ้าไม่กินกับมือมันก็ไม่อร่อย
แต่เมื่อมันอย่างนี้เนี่ยแบบว่า เปิดมือ
อ่า
คนบางคนวิ่งไปล้างมือมาที่จะมาเปิดมือแล้วค่ะ
ไม่ บึ้งบึ้งเรียน งั้นเราลงน้ำไม่
ดูนะ
ไม่ต้อง โอ้ โอ้
เขาดำค่ะเขาไปหาน้องปลามา2 วันติดกัน
บ้า ยังไม่ถึง2 วันเลย
ไม่ปลา
อืม
นี่ เอาข้างในกันนะ
ได้
อืม
อืมอืม ขนม
อืม แม่เรีย กินไก่เนี่ยอร่อย กับกะเพรา
ข้าวเหรอ
มันเข้ากัน
ไม่เห็นหัวค่ะ
เอาให้อันเนี้ย นางรัก แซ่บอร่อยอร่อยพี่เกดวันนี้สวัสดีค่ะทานมือสุดยอดเลยขอโทษด้วยนะคะ มันต้องกินกับมือน้ำพริกอ่ะ ช้อนพ่อช้อนแม่ให้มันตั้งแต่เกิดอ่ะ
อืม เดี๋ยวมันต้องอย่างนี้ กินข้าว กินข้าว
นี่คือข้าวเที่ยงของพวกเรานะคะ
กินกินกินอย่าง
ป้าว่าจะไปกินข้าวอ้วนเลย
เพราะ <laughs>
เจ๊กินข้าวหน่อย
ยิ่ง
โอ้ย
เจอข้าวร้อนๆ
ค่ะไป
แม่เวียกินให้หมดก่อน
ไม่ช่วยกันนะ
เดี๋ยวก่อนโอ้แม่เวียนี่
มา
<laughs>
เยอะเกิน
อืม
นี่
ทำไมปลาไม่ออกกล้องอ่ะ
มันดึกแล้ว
สำลัก
น้ำพริกนี้อร่อย
นี่เป็นที่ คำเดียวมันต้องคำเดียว
ดีปลานะ
มามามา
นิดเดียว
มา มา นี่ นี่
ถ้าหยุดแล้วจะเผ็ด นี่นะ
เหรอ
อืม
ถ้ายิ่งได้มะพร้าวมาคั้นเองอ่ะ
ถ้ากิน
เอ้า
ถ้ากินน้ำพริกเปิดมือนะครับ
กล้วยเจ๊
เออลืมกล้วย
ต้องนี่แหละ เอาผักใส่ลงไปบนข้าวนะแล้วก็น้ำพริกตาม
อืม
อยู่กินเลย
กินกับนี่อร่อย
พริกตามบางหน่อยให้คือ แล้วก็ข้าวโบะใส่หัว ก็เป็นเหมือนเบอร์เกอร์ครับเป็นชั้นๆแล้วก็จวดทีเดียวครับ ขึ้นมาเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ จากไข่อินเดียนะครับ
อะไรไหมคะมา
แซ่บมากค่ะ แซ่บ เอาแม่เวียลองดูไหม
อืม
แซ่บ กินกับกล้วยค่ะ กล้วยน้ำว้าดิบ
ทำไม่ทำ
ฮะ กล้วยน้ำว้าดิบ
อืม
แซ่บ โอ้
โอ้โห
เฮ้ยทำไมวันนี้
ไก่ดูชิบหาย ไก่กดดื้อเลยไก่ไปดูไปดูไปดู ไปดิ
เกิดยังไง
ไก่ดื้อชิบหายเลย
การป้องใช้ตัว
อืม
ไก่ดื้อ
เกมนี้ที่เล่นในคอมแต่ก่อนนะ
ไม่ ดื้อดื้อดื้อ
ใช่ไหมที่เล่นไก่เล่นกด
ลุกลุก
ไม่ใช่ คนละเกมกันเลยคล้ายๆกัน
ครับ
อันนี้เกมสี่คนนะ
คนละเกม
รอด้วยรอด้วย
ป้าเยอะมากเลย
วิ่งไล่หมาวิ่งไล่หมาเอาไป
เจนสี
เออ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 ไล่มาไล่มา ไก่ไล่ไก่ไม่ใช่เลย
ลองดูนิดนึง แล้วคุณจะติดใจ
เอาเลย
ลอง
กินเยอะเลยผัก
ไม่นะโดนแย่งไป
ลอง
สองกันเลย
ปลาลอง เราอ่ะกินกับมือ เราบางทีคนอื่นบางคนเขาก็ไม่ชอบ เราก็ขอโทษด้วยค่ะ
ไม่ใช่ตามเวลาและโอกาส กินอยู่บ้านกินอยู่ใช้บ้าน ถ้าไปกินตามมาตรฐานก็ไม่กล้ากินมือหรอกครับ <laughs> กินตามสถานที่แล้ว
ต้องดูสถานที่เนาะ
เราก็ต้องดูสถานที่ดูเวลา
ความเหมาะสม
ดูด้วยไม่ใช่ว่ากินอยู่ร้านจะกินกับมือได้ทุกเวลาก็ไม่ใช่ครับมันต้องกินตามเวลาอย่างเช่นเวลาเนี้ยเวลาปิดร้านแล้ว กินได้เพราะถ้าลูกค้ามาปั๊บมือยังเปื้อนอยู่เงี้ยวิ่งไป เนื้อเลี่ยงก็ไม่ทันใช่ไหม เวลานี้พูดเผื่อดราม่าด้วยนะ อืม คนดราม่า เนาะ มันพูดตรงๆนะ ทุกอย่างมีเวลาของมัน ทุกอย่างมีช่วงจังหวะของมัน เรากินมือได้ตลอดก็ไม่ใช่ เบียร์ก็เหมือนกันครับเหล้าเบียร์ไม่อย่างผมดื่มเนี่ยไม่ใช่ว่าจะดื่มตอนกลางวันดื่มตอนเช้าได้
สวัสดีค่ะ
สีเบียร์อ่ะไอ้คน
น้องอ้อมตังสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะน้ำพริกอร่อยค่ะ
ผมวางไม่มาเลย
บิวเป็นออกโดกหมดเลย อยู่นี่เป็นออกโดก
ถ้าใส่ปลาทูก็อร่อยนะคะ
ป้าได้กิน
เออจี้อ่ะ
คืออะไร
แต่จี้ชอบกินกับใส่ปลากระป๋องค่ะเพราะว่าจี้อ่ะ ไม่ถนัดกับพวกปลาค่ะ
เดินเดิน
แซ่บ
เสร็จเหมือนดังไง
เพิ่งไปดูคลิปมาอาหารมาไม่เคยเห็น เลยแต่น่ากินมาก
ลองทำตามดูครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ กินกับกล้วยก็อร่อยนะคะ
มันจะออกนัว
มันน้ำพริกปลาทูนะแต่มันอร่อยกว่า
นัวว่าแล้วใส่กะทิ ไม่นัว
มัน
มันนัว ผงนัวทั้งนั้น อยู่ข้างๆข้างๆเกียร์ กลมๆเลย
ถูกหวยกันหรือเปล่าคะ ถ้ายิ่งได้ใบยี่รานะโอ้โห
ไม่ยิ่งอ่ะ
หอมเข้ากัน
เผ็ดเผ็ด
หลายข้อเลย
มันกินข้าวไม่หมดอ่ะ
นี่ไงกะเพรา
เออ เป็นพวงเลย ป้าเจ๊เสีย อร่อย
หรือเปล่า
ดิบ
เอาแฟกอย่าง
ก็เก็บจากคนนั้นไม่มาส่งเลยนะ
อืม
ว่า
แสดงว่าแกไม่ได้มานี่เนาะ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหนม
ฮะ ขนมอยู่ในน่ะเต็มอยู่น่ะ
เชิญนะครับ
อืม
ครับ
อยากกินนม
อืม
นม
เอาจ้ะ อันไหนจ้าละคะ60จ้ะ ว่าน้อยจ้ะ
ว้า
จ้ะ จ้ะ
ทานข้าวค่ะ
บอสเอาไปให้น้าจงดูไป เอาตังค์ให้น้าจง
ข้าว
ถ้าเล่า
เอา
ขอบคุณครับพี่เตอร์
<laughs> เก่งมากลูก ว่าเก่งแม่เวีย
โอ้อยู่
ยินคานี่
เออเออ
ยินคอเนี่ย
เออ แม่เวีย
กูจะอ้วกเลยกินเยอะ
แต่แม่เบี้ยแม่เบี้ยอยู่
<laughs> ก็แม่เบี้ยไง
เพราะฉะนั้นรักไอติมเยอะ
บอสเอาไปให้น้าจงไป
น้าจงรักไอติม
ลองไปทำดูนะคะน้องกิ๊กกินน่าอร่อยมากเลยขอบคุณค่ะ
น้าจงรักไอติมทำไม
กินข้าวกับมือค่ะ
บอสไปไว้เคาน์เตอร์ดูไป
กินแบบเปื่อยๆเลย
น้าจง
เอาไปไว้เคาน์เตอร์
จะไปซื้อของใครวะ
กิ๊กชอบกินบวบอยู่
ไม่เอาอ่ะ
ไว้
กินไม่ได้มุมมามนะคะแต่
บอสเขาอิ่มมากเลยเนี่ย พอข้าวไอ้เจ๊นิดเดียวเอง
ของหวานก็มี
ถ้าหวานต้องเอาไปแช่แล้วเจ๊ก็ไม่กินนะ โอ้เจ๊
ไม่ ยกกินให้หมด
ไม่ไหว
ให้
นิดเดียวเอง
ยังรักไออิงนะเด็ก
เอาไว้นี้เป็นเจ๊ว่ากิน เอาไว้ทิ้งเลย เสียดายเขาเลย
อันนี้เขาเรียกที่
ไปตักกันนี่อีกไหม
ก็เจ้าไม่กินอ่ะ
ข้าวจูจะพอป่ะน่ะ
พอ ตักมาเกือบเต็มถ้วยค่ะ3 คน
อร่อยมากเลยแต่เรายัดตอนที่แรกอะ ไม่ไหวแล้ว
ผู้จัดการก็อิ่มเสียจงก็อิ่ม
แล้วจากคนเดียว
เหลือข่อยคนเดียว
เจ๊กินน่าอร่อยมากเลย นู่นน่ะ
อืมเจ้า
เราไม่แช่ตู้เย็นไม่เป็นไรมั้ง
น้ำพริกเหรอ
เอาใส่ในหม้ออย่างนั้นไว้อุ่นพรุ่งนี้เหรอ
ค่ะ
โอ้อิ่มมากเลย
ส่วนไอ้ ผักที่เหลือพวกนี้ เอาไว้ต้มจืด
โอ้ต้มจืดจริงครับพี่
สดกับอันนี้ไง
รู้สึกว่าคอสั้นมากเลย
<laughs>
เนาะ
พอมา จ้าสูตรจากสุรินทร์ค่ะ น้ำพริกกะทิปลากระป๋องค่ะน้ำพริกมะเขือน้ำพริกปลากระป๋องมะเขือพวงใส่กะทิค่ะ
เอาสุรินทร์เหรอ
สูตรใครสูตรมันนะคะ ไม่มีสูตรหรอกค่ะการทำอาหารสำหรับเจี๊ย แล้วจิ๊จะไม่ชิมด้วยตอนที่จิ๊ทำสังเกตถามเสี่ยจงถามเหมียวได้จิ๊จะไม่เคยชิม
แต่ก็นัวนะคะ แซ่บ
แต่ไม่นัว
<laughs>
เพราะว่า ไม่รู้อ่ะ
ไม่นัวเลยขี้เกียจนัวแล้ว เอา
เด็กสอง
อย่าสนใจเสียงนกเสียงกามอยู่ข้างหลังนะคะ
กาเลยล่ะเว้ย
กาดำๆค่ะ
<laughs>
กาดำไหน
แซ่บ ไม่มีอะไรแซ่บแล้วค่ะ ยิ่งพริกนะคะ พริกสดแบบตำไม่ละเอียดอะเอามากัดด้วยโอ้โห สุดยอด ขนอะไรวะเนี่ย ไหนเวีย คนอื่นเขาอิ่มหมดแล้ว Let it go Let it go ค่ะ มีกระเทยอยู่ข้างๆค่ะ คนบอกว่ารีวิวห้องให้ดูหน่อยได้ค่ะ เดี๋ยวรีวิวให้ดูค่ะ
ฮาร์ดแซ่บเลย
กระเทียมจ้าฮะแม่เวีย
ฮะ
กระเทียมจ้า
เทจ้ะ กระเทจ้ะ <laughs> กระถินแก่เหรอ เออมันแก่เราก็ลืมดูอ่ะ
ป้า
เจ้าเนี่ย
เอา น้ำพริกให้เจอีกดิ
บออิ่มแล้ว หมดแล้ว
อันนี้แล้วก็ทิ้งเลยเนาะก็ เทลงกันแล้วก็ทิ้งเลย
เออ
พอดีแล้ว
พอแล้วเนาะ
อือฮึ <laughs> อะไร
นี่กินดีนะเพิ่มแมวลงไหม
ฮะเออไปดีๆ
แมวลง
แม่ลงนี่
จากกระปุกอะ
เออมีกระปุกใหญ่อยู่
มีไหมง่าย
เออใส่กระปุกมันจะเสียเพราะมันเป็นไอ้นั่น
ใส่กระปุกแล้วเข้าตู้เย็นที่ห้องอ่ะที่ร้านเนี่ย
ผมก็มาอุ่นแล้วนั่งเลย
ไว้ในกระทะนั่นแหละแต่เอานั่นปิดไว้เฉย
แซ่บมาก
เพราะเดี๋ยวก่อน
อร่อยไม่อร่อย สุดยอด
เอาตังค์ให้น้าจงเลยไม่จงเก็บลืมตังค์ไว้ได้อีก
น่าจงเสร็จแล้ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆป้าๆน้าๆทุกท่านนะคะที่กดเข้ามาชมคลิปของเจ๊นะคะขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ที่ขอโทษด้วยค่ะ
น่าจงรู้แล้ว อาจง
ไปให้นะอยู่นู่นเลยไม่ต้อง
ที่ขอโทษด้วยนะคะสำหรับการ ทานมือแล้วก็ ทานแบบไม่สุภาพแล้วก็เคี้ยวดังหรืออะไรก็ช่างที่จิ๊ทำแล้วไม่ถูกใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆป้าๆทุกคนที่กดเข้ามาดูนะคะ จิ๊ขออนุญาตขอโทษตรงนี้ แต่ จิ๊ มันมีความสุขในการทานนะคะเราก็ต้องทานไปในความสุขของเราเพราะว่าเราจะมาทานแอปแบลนู่นนี่นั่นมันไม่ได้ค่ะเราต้องทานในสิ่งที่ เราทานแล้วเรามีความสุขค่ะ เพราะ
เจมส์ไอ้นี่เงาะเอา
เงาะไม่เอาแล้วค่ะอิ่ม อิ่มแล้วค่ะ
เก็บไว้ดี
แล้วก็ คลิปนี้อาจจะไม่มีสาระอาจจะ ทำให้หลายๆคนเบื่อที่เดิมๆเพราะว่า จิ๊ก็ขอโทษค่ะเดี๋ยวจิ๊รีวิวห้องให้ดูนะคะ รีวิวให้ดูจริงๆค่ะไม่ได้รีวิวหรอกเดี๋ยวเปิดห้องให้ดูค่ะ แล้วก็ ขออนุญาตปิดร้านก่อนแล้วก็ปิดคลิปมาตอนนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ อืม